นั่นแหละ ก็อยากจะถามอีกนั่นแหละว่ามาด้วยกันไหม แต่สปอยกันเก่งมากทุกคนคือความเอาใจของคนโก้และความแบบเล่นความ entertain ของเขาเนี่ยแหละ หน้าเวที นุกปายเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เขาจะเล่นกันหยอกกันเหมือนแบบบนเวทีมีแค่สองคนเหมือนจะ entertain แต่เล่นกันสองคนอะไรอย่างเงี้ย จะให้เพื่อนทำร้องเพลงเต้นทำท่านั้นท่านี้ แล้วเขาจะเป็นสไตล์นี้เขาจะไม่หยุด คือ ใครสั่งคนนั้นเขาจะทำเขาจะตามใจกันนะทุกคนเขาจะไม่มีการขัด ใดๆทั้งสิ้นว่าเอ้ยกูไม่ทำกูไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่คำเดียวรู้เรื่องอะ คือพูดปุ๊บเหมือนจะไม่ทำแต่ทำ เหมือน จะไม่อะไรเลยเหมือนจะไม่สนใจ ขอโทษทุกรายละเอียดจ้าไอ้เพื่อน เพื่อนไงเพื่อนรักทุกคน เขาเป็นเพื่อนกัน พวกเราก็อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดเยอะเพื่อนก็คือเพื่อนเขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกันเราก็เพื่อนเพื่อนที่แบบ ไม่เหมือนใคร <laughs> เขาคือเพื่อนไม่เหมือนใครจ้า
พอเลย มึงพอเลย มึงพอ กูเตรียมทางให้อย่างดี มึงพอเลยกูเตรียมทางให้เหยียบนี่อย่างดีให้ถือนี่เท่ๆมึงเห็นหยังนี่
ไปไหน เอา
โอ้ย
ก็บ่ซ้อมน้ำกันแหม ก็ซ้อมน้ำกันในเตี้ย
ห่วยโอกาสมึงทีเดียวเท่านั้นไปเหยียบของเขาเหยียบของเขาเหยียบของเขา เอา มึงแค่เท่ๆตั้งใจเพื่อน เอา
ฉันเอา
เฮ้ย คุณตั้งใจตีหน่อยได้ไหม เดี๋ยว หยุดมันมีถอนก้อนนี่บอ เอามาก้อนนี้
เอา ทุ่มเทเท่าไหร่ทุ่มเทเท่าไหร่ไป
เออเอา สุปรึกษากันสู้เฮ็ดเอา เอาแล้วเพลงนั้นมันเป็นเพลงของภาคใต้ปะโปรดมอง
ฟินิก
โปรดมองอ่ะ มันเป็นเพลงของภาคใต้ไหม โซนใต้ไหม เอาฮุกมาสิ เอาอะไรที่บังคับมันลองเพราะมันเสียลิขสิทธิ์นะ
ตามที่เราไปประมาณ 850 เวทีมา
ครับ
มันไม่เคยขีดแบบนี้กับเราเลยสักครั้งครับ
เอ้าไอ้เต้เป็นคนจังหวัดไหน
ไอ้เต้ยเห็นว่าลุงกับป้าเป็นคนจังหวัดนี้ด้วยครับ
อ๋อได้ยินข่าวว่าเมื่อวานหรือเมื่อเช้าที่เขามาหา
ตอนเช้า
เขามาหาแล้วเขาพูดว่าไงเขาพูดกับมันว่าไงนะ
คุณลุงคุณป้าบอกว่าไอ้เต้ยนี่ทำไมผอมลงจังเลยลูก
เต้ยขึ้นมานี่สิ ลุงกับป้าว่าไงนะไป
โอ้เต้ย ก็ผอมลงแท้ลูกเฮ้ย เป็นยังไงเนี่ย แล้วคราวนี้ลุงก็หอบ ไม่ว่ามังคุดหรือว่าทุเรียนกวนหรือว่า
หอบมาให้เต้ยเหรอ
ผลไม้เงาะใช่มาขุนมันขึ้นอีกแล้ว
โอ้โห มึงผอมแล้วเนี่ย โอ้แต่ก่อนมันต้องน่าจะใหญ่กว่านี้อ่ะ แล้วลุงป้ามาไหมน้อง ลุงป้ามาไหม จำไว้จำไว้ไม่มาดูพวกพี่จำไว้ลูก เอาโปรดมองสักท่อนนะพี่กันหน่อย ลืมไม่ได้ลองโดน กูไม่อยากร้องเพลงช้าแล้วตอนนี้กูอยากร้องเพลงเร็วเลยว่ะ
เพลงเร็ว เพลงเร็วมีเพลงอะไรบ้างครับเพลงเร็ว
พร้อมหรือยังพี่น้อง พร้อมเสมอว่าเธอบอกมา อ่ะ เสกโลโซ
อะไร มันมาบอกว่าเสกโลโซเสร็จแล้วมันก็ไปข้างเวที แล้วก็ปล่อยให้เรารับกับอยู่ตรงนี้เนี่ย
วัยรุ่นมา พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง เมื่อกี้ขออนุญาตออกไปคุยธุระกับพี่ชายนิดหน่อย ณ เวลาต่อจากนี้นุ๊กปายจะนำพาพี่น้องไปสู่ความสุขความสนุก ใครลุกก็เต้นได้ ลุกก็เต้นไปกับพวกเราครับผม อย่าให้เหล้าที่เรากินไปแต่ละหยดมันเสียเปล่าในค่ำคืนนี้ เอ้า สิ่ง